สวัสดีครับ ก็จาก Nippon Paint นะครับ Nippon Paint นะครับเป็นบริษัทสีที่มียอดขายอันดับหนึ่งของทางเอเชียเรานี้เรามีผลิตภัณฑ์ที่จะมาแนะนำนะครับในบูธของเรานะครับก็จะมีเรื่องของตัวสี Hydro All in One นะครับเป็นสีตัวเคลือบอเนกประสงค์เป็นสูตรน้ำทาได้ทุกพื้นผิวเหล็กอลูมิเนียมไม้ปูน PVC กระเบื้องต่างๆ ซึ่งวันนี้เรามีจำหน่ายทั่วประเทศในทุกสาขาไม่ว่าจะเป็นที่โฮมวันที่อุบลเองก็มี แล้ววันนี้ครับในส่วนของตัวเครื่อง brainwave นะครับที่มาในส่วนตัวสแกนตัวคลื่นสมอง ซึ่งจะบ่งบอกเฉดสีที่บ่งบอกความเป็นตัวเราณขนาดนั้นที่เรามาทำการลงทะเบียนสแกนตัวนี้ ก็อยากจะเชิญลูกค้าที่มาร่วมงานนะครับมาลองทดสอบการใช้งานได้ วันนี้เราก็มีตัว Nippon AI นะครับช่วยในการตอบคำถามต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานสีสามารถสอบถามได้กับทางน้องนิปปอนได้นะครับตอบคำถามให้กับลูกค้า 24 ชั่วโมงได้เลยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางลูกค้านะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมบูธของทางสี Nippon Paint ก็ขอฝากทางผลิตภัณฑ์ดีๆไว้ด้วยนะครับซึ่งเป็นแบรนด์ที่ใช้นวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มียอดขายอันดับหนึ่งของทางเอเชียขอบคุณครับ
ก็ขอกล่าวสวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธของ Aero-roof นั่นเองนะครับซึ่ง Aero-roof คืออะไร Aero-roof ก็คือฉนวนกันความร้อนที่ทำมาจากยางสังเคราะห์ชนิดพิเศษที่เรียกว่า EPDM นะครับผม EPDM มันดีกว่าอะไรยังไงนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับจากวัสดุของเขาเนี่ยประสิทธิภาพนะครับของเราเพียงแค่1เซนติเมตรหรือเพียงแค่10มิลเนี่ยก็สามารถป้องกันความร้อนเทียบเท่ากับวัสดุอื่นที่หนาถึง5นิ้วเลย อย่างที่2นะครับผมของเราเนี่ยก็คือติดตั้งง่ายนะครับเพราะของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความยืดหยุ่นสูงนะครับเพราะฉะนั้นการใช้งานเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ตั้งแต่บนแปใต้แปบนฝ้ารวมไปถึงงานผนังก็ได้นะครับแล้วก็จะมีรูปแบบล่าสุดที่เราได้ทำด้วยนะครับก็คือตัวรีดลอนของเรานั่นเองนะครับซึ่งคุณก็ไม่ต้องเสียเวลาติดตั้งและเราติดตั้งให้กับทาง Metal Sheet Laminate ได้มันมีการรับประกันการยึดติดเนี่ยสูงถึง 10 ปี แล้วก็ไม่มีการหลุดล่อนออกมา นอกจากนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยทำไมถึงต้องใช้ตัว Aero-roof นะครับเพราะว่าของเราเนี่ยวัสดุของเราจะไม่มีการเป็นฝุ่นเป็นผงเลย ในเรื่องของการมีอัคคีภัยขึ้นมานะครับผมของเราเนี่ยก็สามารถป้องกันไม่ให้ไฟมันสามารถลามไปโดนวัสดุอื่นได้นั่นเองนะครับนอกจากในความปลอดภัยในเรื่องของคนแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการรักโลกนะครับเพราะของเราเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัว carbon footprint ที่สามารถเอาไปใส่ในตัวคะแนน LEED เราได้ และนอกจากการความร้อนแล้วนะครับเราก็จะมีในส่วนของกันเสียงด้วยนะครับนั่นคือตัว Aerocoustic SP ของเรานะครับก็จะสามารถป้องกันเสียงได้มีค่า NRC สูงถึง 0.85 เลย ถ้าคุณเนี่ยสนใจที่จะมาสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของเรานะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Global House ทุกสาขาทั่วประเทศรวมไปถึงไทยวัสดุทั่วประเทศด้วยเช่นกันนะครับก็ขอขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนของบริษัทสยามโกลบอลเฮาส์มหาชนนะคะโกลบอลเฮาส์เป็นศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างอุปกรณ์ตกแต่งบ้านนะคะ แล้วก็บริการเรื่องบ้านแบบครบวงจรนะคะ เราดูแลตั้งแต่ช่วงการสร้างบ้าน การต่อเติมซ่อมแซม รวมไปถึงตลอดการที่ให้ผู้อาศัยได้อยู่ จุดแข็งของเราก็คือเรามีความเข้าใจช่างผู้รับเหมา และเจ้าของบ้านในแต่ละพื้นที่ โดยเฉพาะในจังหวัดอุบลราชธานีและในภาคอีสานค่ะ เราเติบโตเคียงข้างชุมชนท้องถิ่นของเรานะคะ แล้วก็เรามีสินค้ามาตรฐานบริการหลังการขาย และทีมงานที่รู้ใจ โดยวันนี้นะคะเราก็จะมีเป็นสินค้าแบรนด์ซินเน็กนะคะ เดี๋ยวนี้ให้ผู้เชี่ยวชาญเราแนะนำได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ อย่างที่ คุณลูกค้าทราบนะครับ เราไม่ได้มีดีแค่สินค้าตกแต่งบ้านวัสดุสร้างบ้านอย่างเดียว เรายังมีในส่วนของเครื่องมือช่างนะครับ เรามาเอาใจในส่วนของสายช่างแล้วก็เจ้าของบ้านกันบ้างนะครับ นี่คือแบรนด์เซนิกครับที่เราอยากแนะนำคุณลูกค้าเซนิกเองนะครับ เรามีวางจำหน่ายที่โกลบอลเฮาส์ทุกสาขาทั่วประเทศ และที่สำคัญครับ เรามีศูนย์บริการทั่วประเทศด้วยที่โกลบอลเฮาส์ทุกสาขา รวมทั้งอายุการใช้งานนะครับ เรารับประกันอายุการใช้งานนานถึง 1 ปีเต็มทุกตัวครับ โดยเฉพาะในส่วนของตัวมอเตอร์ในส่วนของเครื่องมือช่างเรานะครับ เราไม่ได้มีดีแค่เซนิกนะครับ แบรนด์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ house brand ต่างๆนะครับ อย่างของงานไฟฟ้างานแสงสว่างนะครับ เราก็จะมีแบรนด์ในส่วนของอีลอนนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ house brand ต่างๆ แบรนด์โคเซ่กลุ่มนี้ครับ นี่คือสินค้าที่เรามีจำหน่ายที่โกลบอลเฮาส์ทุกสาขา และสำหรับคุณลูกค้าที่มาเยี่ยมชมในงานวันนี้นะครับ เรามีสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าใช่ไหมครับพี่บิวครับ
ค่ะเรามีสิทธิพิเศษนะคะ คือเราจะมีราคาพิเศษให้กับผู้ที่สนใจสามารถแวะมาชมได้ที่บูธของเรานะคะ หรือท่านใดที่สนใจมากกว่าที่บูธเราสามารถรับชมได้ที่ Global House ทุกสาขาค่ะ เราพร้อมยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ เรามาจากบริษัท Futuretech นะคะ จำหน่ายอุปกรณ์ของ fitting ค่ะ หลักๆของเรานะคะ ก็จะร่วมกับแพลตฟอร์ม NaYoo ค่ะ ตัวสินค้าที่เราจะมาโชว์นะคะ ก็คือจะเป็นนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ อย่างเช่น ตัวนี้ก็คือจะเป็นบานพับที่กันสนิมได้ แล้วก็ค่อนข้างที่ทดสอบตัวที่ไม่ให้ขึ้นสนิมได้นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวที่พรีเมียมของเราค่ะ นวัตกรรมใหม่ล่าสุดต่อไปอะค่ะ บานพับจะไม่มีปีกเหมือนตัวนี้แล้ว ไม่มีปีกไม่เกะกะนะคะ เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของ Futuretech เลยค่ะ สินค้าตัวต่อไปนะคะของเราก็จะเป็นหลากหลายอย่างเช่นมือจับเราก็จะมีให้เลือกเยอะมากค่ะ ก็คือประมาณ 800 item นะคะ สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราได้เลยค่ะ ตัวที่ขายดีแล้วก็เป็นตัวช่างชื่อของเรานะคะ คือจะเป็นเฟรมอลูมิเนียมที่เป็นสีของเราจะมีหลากหลายสีมาก ก็คือเป็นสีที่นำเข้าแล้วก็สีจะมีให้เลือกหลากหลายแบบแล้วเราก็ขึ้นแม่พิมพ์ของเราเองนะคะ อยู่ในแบรนด์ APH ค่ะ ตัวหนึ่งนะคะที่อยากนำเสนอเป็นสินค้าน้องใหม่ของเราค่ะ ก็คือเป็นไฟ lighting นะคะที่ไว้ใช้ในตู้เสื้อผ้าในบ้าน built-in นะคะก็คือหลากหลายลูกค้าก็ให้การต้อนรับดีมากค่ะตอนนี้ ตัวแทนที่อยู่ในอุบลเราตอนนี้ก็คือจะเป็นยงกิจที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายเราที่ช่างคนไหนที่สินค้าขาดของขาดที่ว่าซื้อเส้นอลูมิเนียมแล้วสามารถที่จะไปร้านยงกิจได้เลยนะคะ เป็นตัวแทนจำหน่ายของเราโดยตรงเลยค่ะ เราก็จะมีสินค้าประมาณนี้ค่ะ
แบรนด์บริษัทยงกิจอลูมิเนียมนะคะ เราจะขายชุดอลูมิเนียม งานทำบานหน้าต่างทำบานประตู ซึ่งเป็นชุดใหม่จะเป็นชุดยูโร ซึ่งทางยงกิจเราจะมีสินค้าสต็อกพร้อมติดตั้งที่หน้างานที่หน้าบ้านลูกค้าได้เลยค่ะ จะมีหลายสีที่จะให้เลือกใช้ จะมีสีลายไม้ สีเทาซาฮาราแล้วก็มีสีดำสีอบขาวก็มีเพิ่มมาด้วยนะคะ ซึ่งสินค้าของเรานี่จะมีระบบล็อกอย่างดี ใช้ในบานกันน้ำระบายน้ำได้ดีค่ะ แล้วก็ในส่วนของกันลมก็ได้ดีกันเสียงได้ดีค่ะ ทางเรามีสินค้าสต็อก แล้วก็มีราคาพร้อมโปรโมชั่นให้อย่างดีค่ะ ในงานนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ที่นี่คือบูธบ้านพร้อมนะคะสำหรับใครที่มีบ้านทรัพย์มือหนึ่งทรัพย์มือสองคอนโดที่อยากขาย ไม่รู้จะเริ่มยังไง ติดต่อที่บ้านพร้อมได้นะคะ เรามีทีมงานประสิทธิภาพค่ะ มีทีมการตลาดที่คอยช่วยโปรโมททรัพย์ของคุณ แน่นอนเรามีระบบติดตามการทำงานของนายหน้า เจ้าของทรัพย์มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าเราทำงานอย่างจริงจังจริงใจแน่นอนค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านไม่ว่าจะทรัพย์มือหนึ่งทรัพย์มือสองคอนโดใจกลางเมือง หรือจะเป็นทรัพย์คุณภาพดีอื่นๆ ราคาดีราคาตลาดนะคะ ไม่รู้ว่าจะหาทรัพย์ที่ไหน ติดต่อที่บ้านพร้อมได้เช่นกันค่ะ เรามีนายหน้าในระบบนะคะ ที่ถือครองทรัพย์ไว้มากมาย แล้วยังมีทรัพย์มือหนึ่งในมืออีกเยอะพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจในอาชีพนายหน้า อยากหารายได้เสริม ตอนนี้บ้านพร้อมกำลังรับสมัครสมาชิกอยู่นะคะ นอกจากเรารับสมัครแล้วนะคะ เรายังมีระบบการทำงาน มีการอบรมสัมมนาฟรีสำหรับสมาชิกของนายหน้าด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าใครก็ตามนะคะ ที่สนใจจะซื้อฝากขายอสังหาริมทรัพย์ หรืออยากทำงานร่วมกับบ้านพร้อม ติดต่อที่บ้านพร้อมได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตัวแทนจาก SB Furniture นะคะ วันนี้นะคะมีโอกาสได้มาออกงาน Ubon NaYoo นะคะ เป็นครั้งแรกของ SB Furniture ถามว่า SB Furniture เป็นเฟอร์นิเจอร์ครบวงจรนะคะ ที่เห็นกันทั่วไปอยู่แล้ว แต่ในการออกงานสัมมนาครั้งนี้นะคะ SB Furniture มาพร้อมกับงานโปรเจกต์นะคะ ซึ่งเราทำให้กับลูกค้าทุกกลุ่มเป้าหมายนะคะ จะเป็นบ้านเดี่ยวนะคะ โครงการหรือจะเป็นโรงแรม หรือจะเป็นบ้านหอพัก เรายังมีในเรื่องของลักษณะของเฟอร์สั่งทำนะคะ สินค้าเฟอร์สั่งทำนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของตัวโซฟานะคะโต๊ะอาหารหินหรือแม้กระทั่งชุดห้องนอนราคาพิเศษนะคะ หรือถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการในส่วนของสินค้า built-in เรียกว่าเฟอร์สั่งทำทั้งหมดครบวงจรเลยนะคะ SB มีตอบโจทย์ลูกค้าทุกกลุ่มเป้าหมาย หากท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาได้ที่บูธของ SB Furniture นะคะ หรือ SB ทั่วประเทศ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้สินค้าที่ตอบโจทย์ของลูกค้าพร้อมงบประมาณที่สามารถ control ได้ ติดต่อได้ที่บูธ SB ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาจากบริษัท PU Tech นะคะ วันนี้สินค้าที่เอามาโชว์ก็จะเป็นตัว PU Tech นะคะ ตัวนี้จะเป็นPU Tech รุ่น Smart นะคะ ความหนาจะอยู่ที่ประมาณ 3.5 ถึงประมาณ 5 มิลค่ะ แล้วก็จะมีตัวลอนระแนงที่เป็นตกแต่งภายในมาโชว์ด้วยนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตกแต่งภายในนะคะ มีทั้งหมด 3 ลอนค่ะ ค่ะ ตัวฉนวน PU Tech นะคะ ก็จะสามารถติดได้ทุกรูปลอนเลยค่ะ แล้วก็จะกันความร้อนกันเสียงลดเสียงได้ค่ะ และสมมติว่ามีไฟติดก็จะดับไปเลยค่ะ ไม่ได้แบบมีไฟลุกขึ้น หรือว่าจะเป็นหยดลูกไฟค่ะ มีตัวแทนจำหน่ายนะคะ ก็จะเป็นบริษัทกิจตรงเมทัลชีตค่ะ ก็สามารถ add ไลน์แล้วก็เบอร์โทรได้ที่นี่เลยค่ะ
สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ผมมาจากแบรนด์ Giraffe นะครับจะพาทุกท่านมารู้จักตัวสินค้าของแบรนด์ Giraffe ว่า Giraffe ทำเกี่ยวกับอะไรบ้างนะฮะของแบรนด์ Giraffe นะครับเราทำเกี่ยวกับวัสดุตกแต่งผนังและก็พื้นนะครับเป็นวัสดุที่ทดแทนไม้จริง หรือหินจริง ปัจจุบันนะครับจะมีกลุ่มสินค้าแยกกันทั้งหมด 5 กลุ่มหลักๆ จะมีพื้นไม้ SPC SPC ปูพื้นนะครับเป็นแบบคลิกล็อกตั้งแต่ 5 มิล 6 มิลมีหมดนะครับแล้วก็จะมีเป็นไม้ระแนงนะฮะไม้ระแนงที่ตกแต่งผนังภายในหลายหลายลอนนะครับวันนี้ที่เราเอามาเรามาโชว์เป็นลายใหม่ที่เราเข้ามานะครับจะมีเป็นลอนคู่กับลอนเวฟนะครับซึ่งตอนนี้เป็นที่นิยมในการตกแต่งวัสดุนี้ข้อดีของเขาก็คือเราไม่ต้องไปเริ่มตั้งแต่การตัดไม้หรือตัดเอาไม้อัดแล้วก็มาแปะโฟมไมก้านะครับตัวนี้มาเป็นแบบสำเร็จรูปละสามารถที่จะซื้อมาแล้วก็ติดตั้งด้วยกาวตะปูหรือคลิกล็อกได้เลย อันนี้สะดวกรวดเร็วแล้วก็คุ้มค่านะครับราคาย่อมเยาที่สำคัญนะสวยเหมือนไม้จริงด้วย ต่อไปนะครับปีนี้เราได้เอานวัตกรรมใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นฝ้าไม้เทียมกุผนัง ซึ่งตัวนี้เราเรียกวัสดุว่า ASA นะครับซึ่งเป็นวัสดุอัปเกรดมาจาก WPC อีกทีหนึ่งนะครับทนน้ำทนฝนกันปลวกใช้งานทนทานนะฮะระยะยาว 10 ปี up แน่นอน ตัวนี้กำลังเป็นที่นิยมสำหรับใครที่ต้องการสินค้าดูสินค้าของจีราฟนะครับที่อุบลเรามีตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่ร้านโฮมวันนะครับเรามีบูธมีพนักงานขายคอยต้อนรับ ทุกท่านสามารถเลือกชมได้ที่ร้านโฮมวันครับขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับ ตัวแทนของบริษัทผลิตภัณฑ์และวัสดุก่อสร้างหรือว่า CPAC นะครับเราถือว่าเป็นผู้นำด้านคอนกรีตผสมเสร็จในประเทศไทยนะครับวันนี้เราก็มีสินค้าในส่วนตัวของที่เป็นสินค้าพิเศษให้เหมาะกับของพื้นที่นะครับผมก็คือคอนกรีตซูเปอร์ทนดินเค็มนะครับที่มานำเสนอในส่วนตัวของงานของวันนี้ แล้วในส่วนตัวของอีสานของเราเนี่ยบางทีเนี่ยส่วนตัวของคลอไรด์หรือว่าเกลือเนี่ยมันสามารถซึมผ่านเข้าไปทำลายโครงสร้างเหล็กของอาคารของบ้านพักหรือว่าอะไรต่างๆของเราได้ เพราะฉะนั้นเราเลยมีสินค้าตัวนี้ก็มาตอบโจทย์ของตัวการป้องกันโครงสร้างหลักของบ้านเรา หรือว่าของที่อยู่เราหรือว่าอาคารของเรานะครับซึ่งสินค้าตัวนี้มันสามารถทำให้ตัวของอายุการใช้งาน สามารถเพิ่มได้ถึงประมาณ 3 เท่าของสินค้าปกติ สามารถไหลลื่นเข้าง่ายในตัวของโครงสร้างที่มีเหล็กหนาแน่นนะครับแล้วก็เวลาแกะแบบออกมาแล้วทำให้โครงสร้างหรือว่าผิวงานของเราสวยมาก สามารถลด cost ลดค่าแรงในส่วนตัวของคนงานในการทำงานเช่นปกติต้องใช้คนงานประมาณ 3-5 คน แต่ถ้าใช้สินค้าตัวนี้ซึ่งไหลเข้าแบบได้ง่ายทำงานง่าย ก็จะลดคนได้ประมาณถึง 2-3 คน ลดค่าใช้จ่ายในการจ้างงาน ลดคนในการทำงานได้นะครับ
สวัสดีครับ มาจากแบรนด์โคนะครับ แบรนด์โคของเราก็จำหน่ายพวกอุปกรณ์ตัวลูกบิดแล้วก็บานพับ ส่วนใหญ่จะเป็น accessory เกี่ยวกับประตูหน้าต่าง ก็มีทั้งลูกบิดบานพับ แล้วก็สินค้าใหม่ที่เรานำเสนอปีนี้ก็จะเป็นนวัตกรรมเกี่ยวกับตัว digital door lock ครับผม digital door lock ของเราตอนนี้จะมีนวัตกรรมใหม่ก็คือตัวดิจิตอลที่สามารถสแกนหน้าเข้าบ้านได้ โดยที่เราตัดปัญหาเรื่องการลืมกุญแจ หรืออาจจะยกของหนักมาแล้วไม่มีมือเปิด ก็ใช้สแกนหน้าแล้วก็เปิดเข้าบ้านได้เลยครับผมโมเดลใหม่ก็จะมีลักษณะเป็นก้านยาวที่สามารถให้มันมีความดีไซน์ให้กับเข้าประตูแบบใหม่ของตัวลูกค้าได้ครับ เช่นสมมติถ้าลูกค้าประตูใหญ่ประมาณ2เมตร50เนี่ยครับสามารถเอาตัวนี้ไปติดมันก็จะมีความ balance และความสวยครับหรือจะเป็นตัวดิจิตอลที่ติดในบ้านในบ้านสามารถติดห้องนอนหรือว่าแยกห้องได้เลย แล้วก็จะมีตัวที่ไม่ได้เอามาจะเป็นตัวที่สามารถเปลี่ยนแทนลูกบิดได้ ก็คือถ้าบ้านเรามีลูกบิดเก่าอยู่ก็สามารถเปลี่ยนเป็นตัวดิจิตอลเพื่อที่จะใช้สแกนนิ้วเข้าได้เลยครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ เรานะคะเป็นทีมงานตัวแทนจากบริษัท Aluforms-Thailand จำกัดนะคะ บริษัทเราค่ะออกแบบแล้วก็ขายตัวไม้แบบอลูมิเนียมหรือแบบหล่ออลูมิเนียมตัวนี้นะคะ ในงานก่อสร้างไม้แบบอลูมิเนียมของเราอะค่ะ ก็จะน้ำหนักเบากว่าเหล็กประมาณ 3 เท่า ช่วยลดกระบวนการก่อสร้าง ลดต้นทุนการก่อสร้าง แล้วก็เพิ่มความเร็วในการก่อสร้าง บริษัทเรามีโรงงานอยู่ที่เกตเวย์ฉะเชิงเทรานะคะ ปีนี้ค่ะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือถ้าใครไม่อยากลงทุนไม้แบบ เรามี partner ที่เป็นผู้รับเหมานะคะ สามารถที่จะติดต่อให้เราเข้าไปก่อสร้างบ้านให้นะคะ ก็สามารถติดตามที่ Facebook หรือว่าจะเข้าไปที่ www.aluforms.net ก็ได้นะคะ หรือจะโทรที่เบอร์ 0619539597 ก็ได้ค่ะ
ครับสวัสดีครับของเราเป็นแบรนด์ DOS นะครับแบรนด์ DOS ของเราก็คือเกี่ยวกับพวกระบบน้ำทั้งหมดเลยนะครับก็ที่เราเอามาโชว์ในวันนี้ก็จะเป็นตัวกลุ่มถังน้ำนะครับซึ่งถังน้ำตัวนี้ก็จะเป็นถังน้ำพร้อมปั๊มน้ำเลยนะครับลูกค้าก็จะสะดวกสบายในการใช้งานนะครับประหยัดพื้นที่นะครับแล้วก็สินค้าตัวนี้เรารับประกันตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่เรามาวันนี้นะครับก็จะเป็นตัวของปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับของแบรนด์ลินไนนะครับตัวนี้การใช้งานของเขาครับเมื่อเราสามารถใช้กับหลาย ๆ จุดเนี่ยก็ทำให้ปั๊มมาทำงานคงที่แล้วก็ปริมาณน้ำที่เราใช้ก็จะคงที่ลูกค้าสามารถเข้ามา test การใช้ตัวปั๊มตัวนี้ได้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เรามาวันนี้ก็คือจะเป็นตัวของกลุ่มถังขยะฝังกำแพงนะครับซึ่งจะเป็นถังขยะฝังกำแพงแบบอเนกประสงค์เลยนะครับตัวข้างล่างนะครับก็จะสามารถใช้กับทิ้งตัวถังขยะได้นะครับคนที่เขาจะมาเก็บขยะก็จะเก็บจากหน้าบ้าน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่อเนกประสงค์เป็น 2 in 1 เลยก็คือจะเป็นที่รับพัสดุนะครับเวลาที่มีไปรษณีย์มาส่งของที่หน้าบ้านนะครับเขาก็จะทิ้งจากตรงนี้แล้วเราก็จะใช้จากตัวหลังบ้านเรานะครับในการที่จะเอาของพัสดุออกมาจากตัวสินค้าของเราได้เลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นสินค้ารุ่นใหม่นะครับจะเป็นตัวถังบำบัดของเรานะครับด้านนี้ รุ่นนี้จะเป็นถังบำบัดตัวไททันนะครับซึ่งเราผลิตออกมาเนี่ยก็คือเกี่ยวกับตัวของกฎหมายใหม่นะครับที่ออกจากของปีที่แล้วนะครับซึ่งเราก็ออกแบบมาทำให้ประสิทธิภาพของการบำบัดเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับน้ำเสียนี่มีคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ จากแบรนด์กระเบื้องเอเดคอนะครับ แบรนด์เอเดคอเป็นกระเบื้องนำเข้าและจัดจำหน่ายกระเบื้องคุณภาพ แบรนด์เรานะครับนำเข้ากระเบื้องทั้งกระเบื้องแกรนิโต้กระเบื้องพอร์ซเลนนะครับ รวมไปถึงกระเบื้องสับเวย์ด้วย ตัวนี้นะครับจะเป็นกระเบื้องไซส์ 60 คูณเมตร 20 นะครับเขาเรียกว่า big slab นะครับ เป็นกระเบื้องไซส์ใหญ่นะครับ คุณสมบัติก็คือร่องยาแนวในการปูจะน้อยลงนะครับ แล้วก็ดูเรียบหรู ถัดมานะครับจะเป็นกระเบื้องไซส์ 60 60 นะครับ จะเป็นกระเบื้องยอดนิยมในตลาดนะครับ ตัวนี้ของเราก็จะเน้นในกลุ่มของกระเบื้องกันลื่น ช่วยลดอุบัติเหตุภายในบ้าน เหมาะสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุและเด็ก แล้วถัดมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระเบื้องหน้าเงาที่มีความเงาและการทำความสะอาดง่ายครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นกระเบื้องผนังครับไซส์ 30คูณ60 นะครับ ตัวนี้จะเป็นกระเบื้องที่ให้ลายที่ดูเหมือนเป็นสับเวย์ในเรื่องของการตกแต่ง ลูกค้าสามารถใช้ไปปูในกลุ่มของงานคาเฟ่หรือห้องครัวได้ครับผมสำหรับกระเบื้องแบรนด์เอเดคอนะครับสามารถเลือกซื้อได้ที่ร้านโฮมวันสาขาอุบลนะครับ โดยเราจะมีทีมงานคอยให้คำแนะนำ